หลังหลังจากที่ไปเดินเล่นชายหาดป่าตองมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลา foot massage ค่ะ relax
I am. I'm relaxed.
<laughs> คุณผู้ชายชอบ foot massage นะคะ ไปที่ไหนก็ต้อง foot massage ค่ะ ตอนนี้คุณนายแหม่มก็กำลังจะ
Try to relax, but
อ่า
คุณนายแหม่มขาใหญ่ป่าตอง
เดี๋ยวมึงจะโดน ขากูใหญ่อยู่แล้ว
ขาใหญ่นะคะ ขาใหญ่อย่าคิดเป็นอย่างอื่น
เออ แต่คิดเป็นอย่างอื่นนะคะ
ที่ใหญ่นะคือขาค่ะ <laughs> ใหญ่จริง
โต๊ะสนุกค่ะโอ้เขาไว้เหรอ Rungnapha Jones เขามียูทูบเบอร์
ๆยูทูบเบอร์นะคะ อย่าเปิด ติดตามไปกดกดติดตามให้ด้วยนะคะ
See, now, now I can just relax.
อ่า
Rungnapha Jones ค่ะ กดให้ถึงแสนนะคะ
ผมไม่ถึงแสนว่ะมันกดได้หลายครั้งแล้ว
ถ้ามาป่าตองเราไม่
กดกดหลายๆครั้งค่ะให้มันถึงแสน
โอ้
อ๋อ
อืม บริการดี
Thank you.
เออนะ
<laughs>
อืม
<laughs> ตอนนี้ยุ่งไหมคะ ตอนนี้ช่วงนี้ป่าตองก็ยัง
พี่พี่หวานเขาถามยุ่งไหม
อ่าฮะ
อ๋อ ยุ่งค่ะ
ตอนนี้ก็ยุ่งใช่ไหมคะ
พอดีค่ะ ค่ะ
ลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะ
ต้องรับขาใหญ่ก่อน
ขาใหญ่
ขา
ขาใหญ่
ก่อน
อื่น
ก่อนนะ
ขาเล็กเอาไว้ทีหลัง
cancel ไปก่อน เอาขาใหญ่ก่อน
<laughs> ตรงนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ ชื่อร้าน
Happiness Thai massage ค่ะ
แฮปปี้เนต
Happiness Thai Massage อยู่หน้าหาดเลย
อือหือ
ใครมาก็มาอุดหนุนนะคะ
ใครมาป่าตองก็เชิญนะคะ
ใคร ใครมาป่าตองก็มาอุดหนุนนะคะ
ตรงข้ามเลขเก้าค่ะโรงแรม
ตรงข้ามเลขเก้าอ๋อ
ตรงข้ามเลขเก้าปาลูมา
ตรงข้ามเลขเก้าปาโลมา
ค่ะ เอายาหม่องก่อนนะคะ เป็นหมองเทสแทนแหละ
ตอนนี้มีหมอสองคน
เพราะว่ามีเยอะไม่ได้ไม่มีลูกค้าต้องมีลูกค้า
<laughs> มี
วี ไอพี
ใช่จะมีตอนนี้ วี ไอพี
ค่ะถ้ามีถ้าถ้ามีลูกค้ามาหลายคนเราก็โทรตาม
โทรตามค่ะ
หมอค่ะ
เป็นเคสเคสอืม
ถ้าหมอไม่ดีเราก็ไม่เอามาหรอก
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้
ที่นี่นวดดีใช่ไหมคะ
ต้องบริการ
นวดบริการดี How you feel?
นี่นะคะ
I feel good.
How you feel?
I'm sleepy.
Feel good?
เออ
<laughs> Fall asleep.
ห่อนเนาะ
<laughs> Better than sit on the beach, huh?
Yeah, much better.
Yes,
อื ม
I think so. You love foot massage. ตอนนี้ป่า ตองก็เริ่มฮะ
Remember, you said we said we were going to get one of these once a week.
Yeah, you said you want.
We need to keep doing that. Yeah.
รอเพื่อนแป๊บเพื่อนกำลังจะขูดมะพร้าวทำ
ไงจ๊ะ
คุณอ๋อคุณนายหลับแล้ว
ข้าวเม่า
กำลังจะหลับจ้ะจะใส่แว่นตานอน
<laughs> เพิ่งจะ เพิ่ง
จะใส่แว่นตานอนละจ้ะ
เพิ่ง
อืม
คุณนายบ่นปวดขา
เดินมากไม่ได้ไขมันเยอะ
ใช่ไหมต้อง <laughs> จากขาใหญ่ต้องทำให้ขาเล็ก
เออฮะ
อีกคนก็กำลังจะหลับแล้ว ก็เพิ่งจะนวดหลับแล้ว
เออ
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ รอหมออีกคนหนึ่งมา
มะพร้าวมาแล้วเพื่อนน่ะ
ตอนนี้เอาน้ำมะพร้าวมาแล้ว เอาเพิ่นบ่ปั่นมาติ
มึงกินปันเดี๋ยวกินกินบ่ได้
อ๋อติเอาลืมอ๋อ
กูกินปันบ่ได้
ติ
กูไม่กินไม่ใส่น้ำตาลไม่ถ้าปั่นมันต้องใส่มึงจะปั่นไหมให้พี่เขาไปปั่นให้
นึก นึกว่านึกว่าสั่งปั่นเออเออ ให้เพิ่น
พี่แหม่มเอามะพร้าวอีกลูกหนึ่งปั่นได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะได้
ค่ะคือหนูกิน
อ่าอ่าค่ะ
คีโต
แบมลูกรับพนันเพื่อนพี่เออเอาไป
ไอ ไม่เป็นไรพี่แหม่มกินยาค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ลืมบอก <laughs> ลืมบอกไปขอโทษค่ะ
อีกลูกหนึ่งปั่นนะคะ
ไอไอ ไม่ไม่เอาเอาลูกนี้คืนไปนะไอเพื่อนสาวเพื่อนนั่นอันบ่กินสด
ค่ะ
Here,
แหม
อ๋อโอเค
เออปั่น
give it, give it
ค่ะได้
ปั่นปั่น
to.
ได้
ฮะ
อ๋อ you want this one?
No, I don't want one.
อ๋อ โอ เค
I don't need one. I don't want one.
โอเค
เอาไปโดนวัน
อ๋อ he don't want it.
You can have it.
No, I want the smoothie.
Oh, you want smoothie?
อ่ะ yeah.
Okay.
ลืมบอกไป
No, I love coconut. I mean, it's delicious.
Yeah, I uh, cannot eat with some sugar. I have to eat fresh coconut.
Yeah, fresh coconut. Yeah, I don't put any sugar. It just it's really good.
Yeah. อ๋อ
ถึงไหนแล้ว
ผมงงว่าลูกไปใส่คือบ่รับโทรศัพท์วะเป็นห่วง
โอเค งั้นเราก็จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เราจะไปนวด อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากไหน
<laughs>
Bye bye.
คะ